ผมอยู่กับกระบะหน้าหล่อหน้าหมูป่ารุ่นพิเศษสำหรับคนที่ไม่ทันคันก่อนๆที่ผมปล่อยไปแล้ว วันนี้จัดมาให้หน้า Minor Change สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ สี่ ประตู Rocco สีแดงปี สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คันนี้นะครับ แล้วก็สภาพราคาเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ ก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็น Full แอล อี ดี แล้วตำแหน่งไฟ Daytime ขีดกลางนะครับ ขีดคู่ขีดกลางนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สายประหยัดแต่อยากหล่ออยากเท่ตอบโจทย์แน่นอน สองจุดสี่ ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ทันคันก่อนๆวันนี้ส.ศักดาก็จัดมาให้ถือว่าสภาพนี่กิฟนะครับ สภาพนี่กิฟสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับส.ศักดาที่มงคลคาเหมือนเดิมแล้วก็นะครับพร้อมแล้วนะครับรถเข้าใหม่ห้องใหม่ระบบไฟเต็มระบบนะครับสำหรับต้อนรับหน้าฝนต่อไปนี้ก็นะครับไม่ว่าจะเป็นการชมรีวิวไลฟ์สดที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สบายสบายชิวๆแล้วนะครับไม่ต้องกลัวฝนและวันนี้ผมอยู่กับกระบะหน้าหล่อหน้าหมูป่ารุ่นพิเศษสำหรับคนที่ไม่ทันคันก่อนๆที่ผมปล่อยไปแล้ว วันนี้จัดมาให้หน้า Minor Change สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ สี่ ประตู Rocco สีแดงปี สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คันนี้นะครับ แล้วก็สภาพราคาเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ ก็พูดง่ายๆคือรุ่นนี้ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ ราคาก็มีล้านอัพนะครับล้านแสน แต่ตอนนี้เป็นมือสองสภาพดีสีเดิมทั้งคันมือเดียวกุญแจสำรองครบนะครับ รถเกิดที่อำนาจเจริญนะครับ ออกที่ศูนย์โตโยต้าอำนาจเจริญ ตอนนี้มาเป็นมือสองขายที่อุบลราชธานี เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Rocco ปี ยี่สิบ ตัว Minor Change เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน แต่ราคาบอกเลยเปรียบเทียบได้แน่นอนสบายใจนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวจะให้ดูไฟหน้าแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ เพราะมีการปรับแต่งจากตัวเดิมเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็น Full แอล อี ดี แล้วตำแหน่งไฟ Daytime ขีดกลางนะครับ ขีดคู่ขีดกลางนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สายประหยัดแต่อยากหล่ออยากเท่ตอบโจทย์แน่นอน สองจุดสี่ สอง เค ดี สอง จี ดี นะครับ แก้ไข สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ในบล็อกเครื่องนี้นะ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซล วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า บิด สี่ร้อย นะครับ รถปี ยี่สิบ หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บอกราคาชัดเจนไปแล้ว คันนี้รถบ้านรถบุคคล ซื้อขายได้ทุกเงื่อนไข ไม่มีข้อจำกัดนะครับ ซื้อขายได้ทุกเงื่อนไข ไม่มีข้อจำกัด ซื้อสดซื้อผ่อนมีรถมาเทิร์นดาวมากดาวน้อย ฟรีดาวจัดได้ทุกระบบ นะแจ่มๆกันไปนะครับแจ่มๆกันไปให้ดูมุมให้ดูมุมนี้นะครับนี่ คือการตัดการการตัดลายชุดแต่งของ Rocco เนี่ยถือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าลงตัวมากนะครับโดยเฉพาะสีแดงกับสีขาวเนี่ยจะเห็นรายละเอียดชุดแต่งชัดเจนไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อที่เป็นสีเทาดำนะครับตัดกับชายล่างแล้วก็ตัดกับแม็กสีดำนะครับแม็กสีดำแม็กสิบแปดนิ้วเฉพาะตรงรุ่น Rocco ขอบสิบแปด นะ ได้เพิ่มมานะครับได้เพิ่มมาในครั้งแรกของ Rocco นะครับสำหรับ Rocco คันนี้ สองจุดสี่ ลิตร นี่ ได้กระจกออโต้สี่บานมาเรียบร้อยนะครับออโต้และระบบกันหนีบมาสี่บานเป็นครั้งแรกในกระบะสี่ประตูของ Toyota ที่ได้นะครับได้มาแล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเบาะรูแล้วก็ปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีให้แต่รุ่นเดิมแล้วก็เพิ่มมาคือสำหรับ สองพันสี่ ก็คือ Cruise Control ได้มาแล้ว นะครับแล้วก็ Push Start ก็ได้มาเช่นเดียวกัน สีแดงแจ่มๆเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อขับหลังหก speed หนึ่งร้อยห้าสิบม้า Eco Mode Power Mode มีให้จอกล้องถอยแอร์ดิจิตอลมาครบตัดกับสีดำ Piano Black แล้วก็มี ไฟ legroom ให้ด้วยนะครับนี่ แจ่มๆ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มสวยแจ่มรุ่นพิเศษนานๆจะมีมาสักทีนึงแล้วก็จะมีแอร์ นะครับแอร์ตอนหลังให้ด้วย นะครับก็จะมีเฉพาะในตัวรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นพิเศษที่เป็นตัว Rocco ก็คือตัว G แล้วก็ตัว Rocco นั่นเองนะครับสวยแจ่ม นะครับรับประกันความพอใจคันนี้เหมือนที่ผมบอกไปคือไม่ติดปัญหาเรื่องของการซื้อขาย นะครับสภาพสีรถเนี่ย body โครงสร้างเนี่ย รับประกันความเดิมสีเดิมทั้งคัน นะครับสีเดิมทั้งคันอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับเดี๋ยวขัดสีเคลือบเงาให้เพราะคันนี้เพิ่งมาใหม่ประเดิมห้องใหม่ที่เต็มระบบแล้วเพราะไลฟ์สดรีวิวก่อนหน้านี้คือพื้นยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสบายๆแล้ว เอฟ ซี สามารถนะครับดูอยู่บ้านนอนดูชิวๆนะครับผมก็ไลฟ์สดรีวิวแบบชิวๆเพราะว่าอยู่ในร่มไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนนะครับมีแอร์เย็นสบายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นชุดแต่ง sport bar สติกเกอร์ลาย Rocco sport bar ตัวนี้ผมที่บอกไว้คือมันจะเห็นชัดในตัวของสีแดงแล้วก็สีขาวเพราะมันจะตัดกันลงตัวพอดีเลยดำแดงลงตัวมากนะครับดำแดงลงตัวกิ๊บๆนะครับท้ายเป็นท้าย แอล อี ดี นะครับท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยมีให้กล้องถอยมีให้นะครับนะใครบอกโตโยต้าก็โตโยต้าเองก็เริ่มปรับในการให้ออปชั่นมาเพิ่มนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับเป็นผ่อนแรงเบานะครับยกนิ้วเดียวก็ขึ้นนะครับเบาๆ แต่ที่โชว์เนี่ยคือไม่ได้โชว์ตัวแผ่น ผ่อนแรงนะจะโชว์ว่า liner เนี่ยรถไม่เคยบรรทุกเลย นะครับรถไม่เคยบรรทุกไม่มีร่องรอยรอยขีดข่วน liner นะครับเป็น liner แท้ที่ติดแต่งมาจากโรงงาน นะครับโชว์ความ การรักษารถนะครับการรักษารถนี่นี่คือ Rocco สีแดงเข้าใหม่แจ่มๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ทันคันก่อนๆวันนี้ส.ศักดาก็จัดมาให้ถือว่าสภาพนี่กิฟ นะครับสภาพนี่กิฟ นะรุ่น Minor Change เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ค่อยมีแบบสวยๆแจ่มๆนะครับตัวตัวก่อนส่วนใหญ่เป็นตัวหน้าหน้าหล่อนะครับที่ผมขายไปก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับที่เป็นตัวหน้าก่อนหน้านี้ นะครับแต่หน้านี้คือเป็นตัว เปลี่ยนโฉมละ Minor Change ละเปลี่ยนกระจังหน้าเพิ่มออปชั่นเข้ามานะครับรายละเอียด detail ความสวยความหล่อก็ถือว่าลงตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับและที่ตอบโจทย์ก็คือสำหรับ สายประหยัดน้ำมันแต่อยากเท่อยากหล่อ สองจุดสี่ ลิตรเพียงพอ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลขับหลังขับเคลื่อนสองล้อเพียงพออย่างแน่นอนครับดีๆต้องมีประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในยุคที่น้ำมัน ยังราคาตึงนะครับอยู่ตอนนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนก็ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีเข้าใหม่มาหลายคันนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับ Revo Rocco สี่ ประตูเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือแค่คันเดียวมีคันเดียวนี่แหละ Rocco นานๆมาทียกหูสายตรงที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับสายตรงส.ศักดาเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับหรือจะทัก inbox ใน ไลน์ร้านเพจร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฝากติดตามทุกช่องทางไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนวันนี้ Rocco สีแดงสวยแจ่ม เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ